เราจะบอกเพื่อนๆของเรานะครับว่าเราพักอาศัยอยู่ที่จังหวัดอะไร พูดยังไงมาฟังกันครับ ปัจจุบันฉันอาศัยอยู่ที่กรุงเทพนะครับ ภาษาอังกฤษพูดว่า I currently live in Bangkok นะครับ I currently live in Bangkok ครับ I currently live in Bangkok ฉันอาศัยอยู่ที่กรุงเทพครับ แต่ถ้าใครพักอาศัยอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ ซึ่งตอนนี้ฝุ่นเยอะมากเลย เราก็จะพูดว่า I currently live in เชียงใหม่นะครับ I currently live in เชียงใหม่ครับ ปัจจุบันฉันอาศัยอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ หรือใครจะลองเปลี่ยนเป็นประเทศญี่ปุ่นบ้างก็ได้นะครับ เราพักอาศัยอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็จะพูดว่า I currently live in Japan นะครับ I currently live in Japan ครับ ปัจจุบันฉันอาศัยอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ ฝึกพูดและฝึกแต่งประโยคภาษาอังกฤษนะครับ เราก็จะเก่งได้นะครับ ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับ กดใจเม้นแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นะครับ หรือกดสั่งซื้อหนังสือได้นะครับ อันนี้เป็นเล่ม Conver พูดมัน หนึ่งพัน ประโยค หมวดการทำงานครับ ขอบคุณครับ